ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ คือ ฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ
มีเรื่องอะไร แล้วทำไมถึงเอาเบอร์มือถือคุณผู้ชายโทรมาล่ะ
คือว่า
ใครมาเปิดไฟอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันโตะ เข้ามาในห้องฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
พอดี มา ปัดฝุ่นนะคะ <laughs>
นี่ ออกไปได้แล้ว นี่มันพื้นที่ส่วนตัว ออกไป
นี่อีแม่บ้านออกไปเลยนะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอออกไป อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกออกไป นี่มิซันทำไมถึงให้แม่บ้านเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้
โอ้มันก็คงมาทำงานอะไรของมันนั่นแหละ นี่นี่มาโอ้ยอย่าคิดมากนะ เอางี้ดีกว่าไหนๆก็ตื่นแล้ว เล่นจำจี้กันไหม นี่ไหม
ยังอยู่ไหมคะคุณผู้หญิง
ยังอยู่ นี่เธอกำลังจะบอกใช่ไหมว่าคุณผู้ชายอะเอากิ๊กเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบใจมากนะอันโตะ ว่าแต่ทำไมเธอถึงไม่เอามือถือตัวเองโทรมาล่ะ
ก็มือถือหนูตกน้ำอะค่ะแล้วมันก็เสียเลย แล้วทีนี้หนูก็จำเบอร์คุณผู้หญิงไม่ได้ด้วยอะค่ะ หนูก็เลยต้องใช้วิธีนี้
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เสร็จงานนี้เมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะซื้อมือถือให้เธอเป็นรางวัล
ขอบคุณค่ะ
พี่ซันค่ะเฟิร์นอยากได้กระเป๋าใบใหม่อ่ะพาเฟิร์นไปซื้อหน่อยนะ นะนะนะ
ได้สิคะจะเอากี่ใบเนี่ยพี่ซื้อให้เลยงั้นไปเลยไหมแต่งตัวเสร็จแล้วนี่ไป
ซันคะ ซัน
เสียงคน เปิ้ลนี่หว่า มาได้ไงวะ เฟิร์น
อะไร
เฟิร์นรีบไปหลบเร็ว
ฮะ
เร็ว
หลบทำไมอ่ะ
ก็เมียพี่มาดิแต่ก็ซวยกันทั้งคู่หรอก
เอ้า หลบตรงไหนอ่ะ
ซันคะ
ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่เฟิร์นเฟิร์นเข้าอยู่ข้างในก่อนนะเข้าอยู่ข้างในแล้วอยู่เงียบๆด้วยนะ
เออโอเค
อย่าเสียงดังนะเข้าใจเปล่า
อืม
เข้าไปก่อน เอ้าเปิ้ล เข้ามาก่อนไหม
ซันทำไมเปิดประตูช้าจังอะคะ
พอดีว่าผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จน่ะ <laughs> เพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย ว่าแต่ทำไมคุณถึงกลับมาเร็วกว่ากำหนด
แหม ก็มันคิดถึงซันนี่คะ
อ๋อผมก็ คิดถึงคุณเหมือนกัน <laughs> คิดถึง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 มากๆเลย งั้นเอางี้แล้วกันคุณกลับมาเหนื่อยๆ ไปอาบน้ำก่อนเนาะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ
จะได้นอนด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะได้ทำงานต่อไปไปไปอาบน้ำได้แล้วไปไปไป
โอเค
หลับปุ๋ยเลยเว้ย แบบนี้ก็ทางสะดวกก็ดิ เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นหลับเหรอออกไปเร็ว เบาๆ เฟิร์นหลับแล้ว เร็วเร็ว
จะไปไหนกันเหรอคะ
หลีกไปไม่ใช่เรื่องขี้ข้าอย่างแก
ไม่หลีก
แกนี่มันน่ารำคาญเหมือนเจ้านายแกไม่มีผิดวันนี้ฉันขอตบมาเถอะวะ
หยุดนะ
เฟิร์นเอ้ย
กล้าดียังไงอะมาแตะต้องคนของฉัน ออกไปจากบ้านฉันได้ละอีนางชู้
เปิ้ลใจเย็นก่อนนะคือเขาเป็นเพื่อนของผมอะเรื่องนี้
หุบปาก คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดผู้ชายเฮงซวยอย่างคุณเหรอไอ้ทุเรศออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วเงินแม้แต่บาทเดียวอะก็อย่าหวังว่าจะได้ติดตัวออกไปเลย ออกไป
เปิ้ลคือ
ก็บอกว่าออกไปไง
เออไปก็ได้วะ ไปแล้วเฟิร์นไปเร็ว
คุณผู้หญิงโอเคนะคะ
โอเค
แล้วก็ มือถือเครื่องใหม่หนูอะค่ะ
เอานะฉันไม่ลืมหรอก ไปไป
ฉันเป็นผู้จัดการร้านคนใหม่ของที่นี่อ่ะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้วไง
ขอโทษครับคือผมเพิ่งมาทำงานวันแรกผมไม่รู้จริงๆครับ
ขนาดฉันมาทำงานวันแรกเนี่ยฉันยังรู้เลยว่าแกเนี่ยมันเป็นแค่ยามตาต่ำ ดูไม่ออกเลยไงว่าราศีฉันผู้จัดการจับขนาดนี้เนี่ยฮะ
ขอโทษอีกครั้งครับคือ
เร็วๆสิเปิดประตู
อ๋อ ครับครับ
อารมณ์เสีย
โอ้ย เกือบซวยแต่วันแรกเลยเรา
ยินดีต้อนรับผู้จัดการใหม่ของสาขานี้นะคะ
ยินดีเช่นกันนะคะคุณเปิ้ลว่าแต่ทำไมคุณเปิ้ลถึงไม่ได้ประจำร้านที่สาขานี้แล้วอะคะ
อ๋อ พอดีท่านผู้บริหารนะคะ เขาให้ฉันไปดูแลอีกสาขาหนึ่งอะค่ะ ร้านเรามี4สาขาเลยนะคะ
หรอคะ
อ่ะออมจ๊ะ นี่คุณเฟิร์นนะจ๊ะ เขาจะมาเป็นผู้จัดการใหม่ของสาขานี้จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ
คุณเฟิร์นคะ ถ้าเกิดว่าอยากทราบอะไรเกี่ยวกับร้านนี้เนี่ย ก็สามารถถามจากน้องออมได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณเปิ้ล
ถ้าอย่างนั้นฉันฝากร้านด้วยนะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ
ยิ้มอะไรมองอยู่ได้มีอะไรไปทำก็รีบไปทำสิไป
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ เอ้ยทำไมหน้าคุ้นๆจังเลย เฮ้ยเช็คปะ
เราเคยรู้จักกันเหรอครับ
เฮ้ยรู้จักกันดิ เช็คลูกลุงชัยที่บ้านแต่ก่อนเราอยู่ข้างๆกันไงสมัยเรียนไอ้ม.ปลายด้วยกันน่ะ
ถ้าคุ้นๆน่ะเดี๋ยว
เออโรงเรียนบางรักอะจำได้ปะ
อ้าวเฮ้ยซันเหรอ
เออฉันเองแหละ เฮ้ยแล้วเป็นไงบ้างวะเนี่ยสบายดีปะ
ฉันสบายดีแกสบายดีใช่ไหม
โอเคว่ะเรื่อยๆว่ะแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงมาเป็นรปภ.ได้อะ สมัยเรียนเรียนเก่งนี่ว่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ คือว่า ฉันมีปัญหาเรื่องเงินน่ะที่บ้าน ก็เลย ต้องมาเป็นยามอยู่ที่นี่แหละจริงๆก็อยากเรียนต่อนะแต่ ต้องหาเงินมากกว่า
เฮ้ยฉันเข้าใจเศรษฐกิจมันเป็นแบบเนี้ย ก็อาชีพอะไรที่มันสุจริตก็ดีหมดแหละเนาะ งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยว เลี้ยงข้าว
ไม่ได้หรอกฉันเป็นแค่ยามนะ
เฮ้ย เป็นยามหรือรปภ.เนี่ยมันก็กินข้าวเหมือนกันปะวะคนเหมือนกัน
แต่ฉันยังไม่ได้เลิกงานเลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว ฉันค่อยกลับมาใหม่ก็ได้เดี๋ยวรอแกเลิกงานก่อนก็ได้ ก็เลี้ยงไง
งั้นแกไปกินก่อนเถอะเดี๋ยวฉันตามไปก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรนานๆเจอกันทีอ่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงแกเอางี้กันร้านนี้เขาขายกาแฟด้วยนี่เดี๋ยวฉันเข้าไปซื้อกาแฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปหาลูกค้าแถวนี้แล้วก็เดี๋ยวสักพักฉันกลับมาใหม่เลิกงานกี่โมงอ่ะ5 โมงเหรอ
เออ
เฮ้ยแป๊บเดียว
มันจะดีเหรอวะ
เออนะอย่าคิดมากฉันไปซื้อกาแฟก่อนแล้วกัน
เฮ้ย อะไรของมัน คุณเฟิร์นครับ ถึงเวลาเลิกงานแล้วผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
นี่เลิกงานปุ๊บก็กลับบ้านเลยนะ รอก่อนฉันมีประชุมกับคุณเปิ้ลอย่าเพิ่งกลับนะรอฉันก่อน
แต่ว่า ครับ
ครับครับผมอ๋อเรียบร้อยแล้วครับ ครับครับสวัสดีครับ เอ้ยไอ้เช็คเลิกงานแล้วนี่ นี่5 โมงแล้วไปกินข้าวกัน
เออแต่
แต่อะไรนู่นโต๊ะอยู่นู่น มาเร็วๆฉันหิวข้าวเนี่ยเร็วๆ เฮ้ยจะกินข้าวไหมไป เร็วๆ จะรออีกอย่างนะเว้ย ครับผมขอบคุณครับเฮ้ยนี่แกเต็มที่เลยนะนี่อันนี้อร่อยมากลองดูก่อนเอา
นี่นายเช็ค
ลอง
ฉันบอกให้นายเฝ้าร้านไม่ใช่เหรอทำไมถึงมานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ฮะ
เออคุณเฟิร์นครับ
คนนี้ นี่มันก็เวลาเลิกงานแล้วนะ และอีกอย่างเนี่ยเขาจ่ายเงินนะไม่ได้กินฟรี
ขอโทษนะคะ กรุณาอย่าสอดค่ะ นี่ฉันเห็นว่าคุณเป็นลูกค้าแล้วคะฉันด่ากระจายไปแล้ว
พูดขนาดนี้ด่าดีกว่าครับเอาจริง คุณเองเนี่ยก็แต่งตัวดูดีนะครับ หน้าตานี่ก็พอได้นะ ยังไงครับพอเรียนสูงแล้วใบปริญญาเนี่ยมันแค่เศษกระดาษนะครับ ถึงไปเที่ยวดูถูกคนอื่น ทั้งที่ตัวเองเนี่ยตำแหน่งสูงกว่าเขา
ตำแหน่งสูงกว่ากดขี่คนอื่นไม่ได้งั้นเหรอ
เฮ้ย ทำอะไรของคุณเนี่ย
ตำแหน่งสูงกว่าฉัน จะทำอะไรก็ได้
งั้นเหรอ ตำแหน่งสูงกว่า จะทำอะไรก็ได้ใช่ปะ อะไรก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอตำแหน่งสูงกว่าทำอะไรก็ได้
นี่แกกล้าสาดน้ำใส่ฉันนั่นเหรอ ฮะ ได้
หยุดนะเฟิร์นทำอะไรอะ
ก็หมอนี่สิคะคุณเปิ้ลมาก่อกวนในร้านเราอะ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณซัน
อะไรนะคะ คุณซัน คุณซันเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่ ผมเป็นเจ้าของร้านนี้เองแหละ
คุณซันคะเฟิร์นขอโทษค่ะเฟิร์นไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ
คุณฟังผมให้ดีนะ คนที่คุณจะขอโทษเนี่ยไม่ใช่ผม คือเพื่อนของผมต่างหาก
ฉันขอโทษ
ครับไม่เป็นไรหรอกครับ
คุณซันคะเฟิร์นขอโทษจริงๆค่ะ เฟิร์นสัญญานะคะ ว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ใช่ครับ มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก คุณเข้าใจไหมครับ
หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็หมายความว่าคุณซันเขาไล่เธอออกไง
คุณซันคะ ให้โอกาสเฟิร์นอีกสักครั้งเถอะนะคะคุณซัน
ถ้าคุณไม่ออกเนี่ย น้ำที่อยู่ในครัวเนี่ยกำลังเดือดเลยนะครับ ให้ผมเอาคนเนี่ยมาสาดใส่คุณไหมครับ
เออ ไปแล้วค่ะ โอ้ย
พี่เช็ค แกไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร ขอบใจมากนะ
เฮ้ยเช็คก่อน